ทิ้งตัวทิ้ง
Bỏ cái bỏ.
ทิ้งตัวทิ้ง
Bỏ cái bỏ.
ออกจากตัวออกเอง
Ra từ chính cái ra.
ทิ้งจากตัวทิ้งเอง
Bỏ từ chính cái bỏ.
ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเอง
Không lấy, bỏ chính cái không lấy.
ให้มันออกเรื่อยๆลูกออก
Ra liên tục.
ออกจากตัวออก
Ra, ra từ cái ra.
Come out, come out.
คลายจากตัวคลายคลาย ทิ้งคลาย
Giải tỏa từ cái giải tỏa,
Relax,
giải tỏa bỏ.
relax.
อย่าส่ง
Not
Đừng duy trì.
เออ ทิ้งตัวทิ้งออกไปอีก
Bỏ cái bỏ ra tiếp.
อย่าส่ง
Not
Đừng duy trì.
hold on to anything.
อะไรในอะไรเนี่ยฝังลึกเลยก็แล้วกันเรียกว่าอุปทาน
Cái gì gọi là chôn vùi sâu,
อย่างลากลงลึกเลย
gọi là cắm rễ chôn vùi sâu.
You are rooting.
ถอยจากตัวถอย
So come out,
Lùi từ cái lùi.
come out. Step back and step back.
มันจะได้คลายทิ้งคลาย
Thế thì giải tỏa bỏ giải tỏa.
Release the release, relax the relax.
ไม่เอาก็สละตัวไม่เอาเองนั่นแหละ ลูก
Không lấy xả ly chính cái không lấy.
Grasping, give up the not grasping.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอ
Not grasping,
Không lấy xả lấy
ี ก
not grasping.
cả không lấy.
ไม่เอาสละตัวไม่เอาเอง นะ
Không lấy xả ly chính cái không lấy.
Give up the not grasping yourself.
ไปด้วยกันทุกอย่างลูกอย่าอย่าอยู่แค่สรุปในสรุป
On
Mình thì giới hạn
make conclusion
có một
สรุปเนี่ยมันคือทุกอย่าง
and stay with
นะ
và
ไปด้วยกันจะได้ล้างกันไป คลายช่วยหลุดช่วยกันไป
release.
ไปด้วยกันเลยลูกไอ้ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองเนี่ย ไม่เอาสละตัวไม่เอาเองนี่ก็ทุกอย่างไปด้วยกันเลยจะได้หลุดช่วยกันไป
Release together.
อืม ระวังมันจะสรุปแค่ตัวสรุปมันสรุปเอาสรุปอยู่นี่ สรุปเอาสรุปมันก็ไม่สรุปอืม
Make conclusion.
ทุกอย่างอย่าลืมทุกอย่างทุกอย่าง
Not forget everything. Everything.
พร้อมกันเลยลูกพร้อมกันไปเล ยไม่เอาทิ้งตัวไม่
Đồng thời luôn con,
เอาเอง
đồng thời luôn. Không lấy bỏ chính cái không lấy.
ไม่เอาสละตัวไม่เอาเอง
Không lấy xả ly chính cái không lấy.
ไม่ดำริมันก็ตันอยู่งั้นแหละ ดำริสิ
Tác ý thì nó cứ tắc nghẽn như thế, cứ tác ý đi,
ดำริล้าง ดำริไปดำริสลายไปตามดำรินั่นแหละ
tác ý rửa tác ý đi, tác ý giải thể chính cái tác ý.
ทำไมดำริขึ้นมามันก็ตันอยู่กับจิตนั่น แหละตันอยู่กับตัวรู้ตันอยู่กับตัวเห็นตันอยู่กับตัวนิ่งตัวเฉยก็ตันอยู่อย่างนั้นแหละ
Nếu mà không tác ý lên thờ ơ cứ tắc nghẽn như thế,
มันไม่ได้สละออก หรอก
nó không xả ly ra đâu.
ออกจากตัวออกเองนี่ทุกทุกอย่างก็
Ra từ chính cái ra đi mọi thứ,
พร้อมกันออกจากตัวออกเอง
ra từ chính cái
สละตัวสละ เอง
xả ly chính cái xả ly,
ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเอง ลูก
không lấy thì bỏ chính cái không lấy.
ทำไมดำริขึ้นมามัน ก็ตันอยู่นั่นแหละ
Nếu không tác ý lên
ตัวรู้ก็
thì cứ tắc nghẽn như thế, cái biết thì tắc nghẽn ở trong cái biết,
ตันอยู่ในตัวรู้ แหละ ตัวเห็นก็ตัน อยู่ในตัวเห็นนั่น
cái thấy thì tắc nghẽn ở trong cái thấy,
แหละมันก็ตันอยู่นั่นแหละ
cứ tắc nghẽn như thế,
When you see stuck within that thing.
นิ่งก็ตันอยู่ในนิ่งเฉยก็ตันอยู่ใน
tắc nghẽn ở trong tĩnh lặng, thờ ơ thì cứ tắc nghẽn trong thờ ơ, cứ tắc nghẽn như thế, nó không ra đâu.
เฉยมันก็ตัน อยู่นั่นแหละมัน ไม่ออกหรอก เอ อ สละตัวสละเอง นี่พร้อมกัน
Xả ly chính cái xả ly, đồng thời mọi thứ, đồng thời cùng nhau, mọi thứ đồng thời cùng nhau.
ทุกอย่างพร้อม กัน พร้อมกันพร้อมกัน สละตัวสละเองเหมือน กัน
Xả ly chính cái xả ly giống nhau,
ทิ้งตัวทิ้งเองเหมือน กัน
bỏ chính cái bỏ giống nhau,
พร้อมกัน
đồng thời.
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง เหมือนกัน
Không lấy chính cái không lấy giống nhau,
ดิ ไม่เอาสละตัวไม่เอาเอ
không lấy xả ly chính cái không lấy,
ง ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอา เองนั่นแหละ
không lấy thì bỏ chính cái không lấy.
มันจะได้ไม่มีขอบเขต
Như thế thì không có giới hạn.
ไป
Be without limit. Go on. Having no limit.
มันจะได้ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณในการคลายช่วยหลุด ช่วยไป
Như thế thì vô tận vô biên, không thể giải tỏa
มันจะได้ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณในการดับล้างไปว่างล้างไป
Như thế thì vô tận vô biên trong sự dập tắt rửa đi, trống không rửa đi.
Dissolve it, everything.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาส
Không lấy cả lấy cả không lấy đi.
ิ มันจะได้ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณโดย
Như thế thì vô tận vô biên trong sự dập tắt rửa, trống không rửa đi.
ดับ ล้างว่างล้าง ไป
Emptiness and dissolve
พร้อมกันเลยสิพ ร้อมกันเลยสิทุกอย่าง
Đồng thời đi. Đồng thời đi mọi thứ.
ไม่ใช่สรุปใน สรุป
Không phải kết luận trong kết luận.
ถ้าสรุปในสรุปมันก็ไม่ สรุปหรอก
Nếu mà kết luận trong kết luận thì nó không kết luận đâu, nó vẫn còn lấy.
มันยังเอาสรุป อยู่ ยังสรุปเอาซ้อนสรุปอยู่สิ
Kết luận vẫn còn lấy chồng vào kết luận.
ทุกอย่างพร้อมกันไปสิ สรุปให้
Mọi thứ hãy đồng thời đi.
ไม่ใช่สรุปเอา สรุป
Không phải kết luận lấy kết luận.
สรุปให้สิ
Kết luận cho đi.
from the conclusion, make conclusion and give conclude for the samsara for everything.
อยู่แค่นิ่งอยู่แค่เฉยทุกที
With the different.
ออกจากตัวออกไปนี่เออ
Ra từ cái ra đi.
Out, out, come out.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณพร้อมกันไปเลย สิ
Vô tận vô biên đồng thời luôn đi.
ไม่มีขอบเขตพร้อมกันไปเลยส
Không có giới hạn đồng
ิ
Non-boundary
thời luôn đi.
with everything.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณพร้อมกันไปเลยสิ
Vô tận vô biên đồng thời luôn đi.
มาแค่นี้แค่นั้นอยู่ทำไม
Giới hạn này, giới hạn nọ để làm gì?
เล่า
Not this or that.
จะมาแค่อยู่ทำไมเล่า
Tại sao vẫn còn đi giới hạn?
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณพร้อม กันไปเลย
Vô tận vô biên
สิ ทุกสิ่งทุกอย่าง
đồng thời luôn đi mọi thứ.
นั่นแหละไม่เอามันทั้งไม่เอาไม่เอามันทั้งเอาทั้ง ไม่เอาพร้อมกันไปเลยทุกอย่าง
Không lấy cả lấy cả không lấy,
ลูก
đồng thời luôn mọi thứ.
Together.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณพร้อมกันไป เลย
Vô tận vô biên đồng thời luôn.
Beyond boundaries with everything.
อย่ามาแค่ให้มันคาทำไม
Don't
Đi giới hạn để mắc kẹt là
อย่ามาแค่ให้มันคล่องทำไมอย่ามาแค่มันคล่องมันคาทำไม เล่า
để mà đi giới hạn để mà vướng mắc để làm gì?
ว่าแต่แค่อะไรมันก็คล่อง คาอยู่ตรงแค
Giới hạn ở cái gì thì vướng mắc ở cái chỗ giới hạn.
่นั่นแหละ แค่นิ่งมันก็คล่องคาอยู่ตรงนิ่งแค่เฉย มันก็คล่องคาอยู่ตรงเ
Kẹt ở chỗ tĩnh lặng.
Stillness.
ฉยนั่น แหละ
We are limited
Giới hạn ở thờ ơ thì mắc kẹt ở chỗ thờ ơ.
with the stillness.
แค่อะไรมันก็คล่องคา อยู่ตรงแค่
Giới hạn ở cái gì thì vướng mắc ở cái chỗ giới hạn.
นั่นแหละ
We are stuck.
มัวแต่นั่งแค่นอนแค่ยืนแค่เดิน แค่
Có vẫn còn mải mê
We define
đứng giới hạn, đi giới hạn, nằm giới hạn, ngồi giới hạn.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปด้วยกันเลยส
Vô tận vô biên cùng với nhau luôn đi.
ิ ไม่มีขอบเขตพร้อมกันไปเลยสิ
Không có giới hạn đồng thời luôn đi.
แต่จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา นี่แหละลูก
Từ không lấy cả lấy cả không lấy ra.
มันถึงได้ไม่มีขอบเขตไปด้วย กัน
Như thế thì không có giới hạn cùng với nhau.
มันจึงไม่มีขอบเขตไปด้วยกัน ได้ไงทุก
Như thế thì không có giới hạn cùng với nhau được mọi thứ.
อย่าง ก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอานี่แหละ
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
มันจึงไม่มี ขอบเขตพร้อมกันไปได้
Như thế thì mới không có giới hạn đồng thời được với mọi thứ.
ไงทุกอย่าง
It can be without limit with everything.
จะมัวมาอย่างลึกอย่างตื้นอะไรอยู่เล่า ญาณทัศนะอย่างลึก
Còn mải mê đi nông sâu với cái gì?
อย่างตื้นอะไรอยู่เล่า
Vẫn còn là tưởng dính mắc nông sâu cái gì?
ไม่มีขอบเขตพร้อมกันไปเลย ส
Không có giới hạn đồng thời luôn đi.
ิ นอกเหนือเอานอกเหนือไม่เอาไป เลยส
Vượt ngoài lấy, vượt ngoài không lấy luôn đi.
ิ นอกเหนือไม่นอกเหนือไม่ไม่ไปเลยส
Vượt ngoài không, vượt ngoài không không luôn đi.
ิ
Not or not not with everything.
นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเองไปเลยส
Vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài luôn đi.
ิ ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองไม่เอาสละตัวไม่เอา
Bỏ chính không lấy.
เองพร้อมกัน
Không lấy xả ly chính không lấy, đồng thời mọi thứ.
ทุกอย่าง ตัวไม่เอาสละตัวไม่เอา เองพร้อม
Cái không lấy xả ly chính cái không lấy,
กันเลยทุกอย่างลูก
đồng thời mọi thứ vào.
ตัวไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเอ
Cái không lấy thì bỏ chính cái không lấy.
ง ตัวไม่เอาสละตัวไม่เอาเอง
Cái không lấy thì xả ly chính cái không lấy.
แล้วก็ไม่มีขอบเขตพร้อม กันไปเลย
Và rồi không có giới hạn đồng thời luôn.
With everything.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณพร้อมกัน ไปเลยลูกทุกอย่าง
Vô tận vô biên đồng thời luôn mọi thứ.
มันก็ว่างล้างไปตามนั้นเอง
Trống không nó sẽ tự rửa theo.
ไร้ร่องรอยล้างไปตามนั้นเอง
Vắng dấu vết sẽ tự rửa theo thế.
ว่างล้างไปตามนั้นเอง
Trống không sẽ tự rửa theo thế.
ไปอีกไม่มี ขอบเขตไปอ
Đi tiếp,
More.
ี ก
không có giới hạn tiếp.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งไป
Beyond
อี
Bỏ cả cái bỏ, cả cái
go, let go,
ก
không bỏ tiếp.
and not let go more.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาไปอ
Not grasping, both
Không lấy cả cái lấy, cả
ีกไม่มี
grasping, not grasping.
cái không lấy tiếp.
ขอบเขตล้างไป เรื่อยๆอีก
Không có giới hạn rửa đi liên tục tiếp.
Dissolve without limit.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งไปเรื่อยๆอ
Let go, both let go, and not
Bỏ cả cái bỏ, cả cái không bỏ liên tục tiếp.
ี ก ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาไปเรื่อยๆ
Not grasping, both
อี
Không
ก
grasping, and not grasping, all together.
lấy cả cái lấy, cả cái không lấy liên tục tiếp.
แล้วก็ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
Và rồi vô tận vô biên cùng nhau luôn.
Without limit. Together with everything.
หมดทั้งเอาหมดทั้งไม่เอาไปเองหมดทั้งไม่
Nó sẽ tự hết cả lấy, hết cả không lấy, nó sẽ
หมดทั้งไม่ไม่ไปเอง
Not grasping,
tự hết cả không, cả không không.
หมดทั้งเกี่ยวหมดทั้งไม่เกี่ยวไป
not
Tự hết cả liên quan, cả không liên quan.
เอง
not relate, not relate.
หมดมันทั้งหมดหมดมันทั้งตัวไม่หมด ไปเอง
Nó hết cả cái hết,
All gone, both all gone,
hết cả cái không hết tự.
not all gone.
นั่นแหละไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปด้วยกัน เลยทุกอย่าง
Vô tận vô biên cùng với nhau luôn mọi thứ, đừng giới hạn cái gì,
อย่าแค่อะไร อย่ามัวแต่แค่อะไรอยู่
đừng vẫn còn giới hạn cái gì.
หมดทั้งตัวเอาหมดทั้งตัวไม่เอาไปเองหมดทั้งตัวไม่ไม่ไม่ไปเอง
Hết cả cái lấy, hết cả cái không lấy, tự tự hết cả cái không, cả cái không không.
ไปเลย
Đi luôn,
ไม่มีขอบเขตไปด้วยกัน เลยทุกอย่าง
không có giới hạn, cùng với nhau luôn mọi thứ,
ไม่มีขอบเขตพร้อมกัน ไปเลยลูก
không có giới hạn, đồng thời luôn con.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณพร้อมกันไป เล
Vô tận vô biên, đồng thời ngay luôn.
ย หมดไม่ไม่ไม่ไปเองหมด เอาไม่เอาไปเอง
Tự hết không, hết không không, tự hết lấy, hết không lấy,
หมดเกี่ยวไม่เกี่ยวไปเองหมด ใช่ไม่ใช่
tự hết liên quan, không liên quan,
ไปเอง
tự hết phải, không phải,
หมดมันทั้งตัวหมดตัวไม่หมดไปเอ ง
tự hết cả cái hết, cả cái không hết cho.
ถอยจากตัวถอยเองถอยจาก ตัวถอยเองทุกอย่าง
Lùi từ chính cái lùi,
ลูก
lùi từ chính cái lùi mọi thứ.
ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่นั่นแหละ
Không thì lùi từ không, không, không.
แล้วก็ถอยจากตัวถอยเอง ตัวถอยสลายตัวถอย
Lùi từ chính cái lùi,
เอง
cái lùi giải
ตัวถอยก็หมดตัวถอย เอง
cái lùi mới hết chính cái lùi.
อย่าให้มันเป็นจิตค้างอยู่ลูกถ้าเป็นจิต
Đừng để nó là tâm mắc kẹt lại,
จิตค้างอยู่ ค้างอยู่กับจิตมันก็
mắc kẹt lại với tâm
มโนกรรมอยู่ตลอด แหละมโนกรรม
thì cứ ý nghiệp suốt,
กรรม
ý nghiệp, nghiệp.
ถอยก็ถอยจากตัวถอยลูก
Lùi thì hãy lùi từ chính cái lùi.
ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่อี
Không lùi từ không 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 tiếp.
กนั่นแหละมันจะได้ไม่จริง ไม่แบบไร้ร่องรอย
Như thế thì không thật, không theo kiểu có dấu vết.
ทุกอย่างพร้อมกันเหมือนเดิม พร้อมกันเหมือนเดิมทุกอย่าง
Đồng thời như cũ.
ถอยถอยจากไม่ไม่ไม่สินะ
Lùi, lùi từ không không không.
จะได้ไม่จริง
Như thế thì không thật.
ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่นี่แหละลูกจะได้ ไม่จริง
Không thì lùi từ không không không.
มันจะได้ไม่จริง
Như thế thì không thật sự, không thật sự.
ถอยจากตัวถอยเองตัวถอย สลายตัวถอยเอง
Lùi từ chính cái lùi. Cái lùi thì lùi từ chính cái lùi.
ตัวถอยก็หมดตัวถอยเอง
Cái lùi lùi từ chính cái lùi.
อ้าวโอเค เสียไม่เอา ดำริเรื่อยๆขยัน
Tác ý liên tục.
ขยันไม่เอามันทั้ง เอาทั้งไม่เอา
Hãy chăm chỉ, không lấy cả lấy cả không lấy.
ขยันดิ
Hãy chăm chỉ,
ขยันดำริสิถ
hãy chăm chỉ tác ý.
อยจาก ตัวถอยตัวไม่ถอย
Lùi từ cái lùi, cái không lùi.
ถอยจากตัวถอยเองอย่างนี้
Lùi từ chính cái lùi.
อืมนั่นแหละ มันก็หลุดไปตามนั่นแหละ ลูก
Thì nó sẽ giải thoát theo thế.
มันก็หลุดไปตามนั่น แหละ
Nó sẽ giải thoát theo thế.
คลายทิ้งคลายไปตามนั่น แหละ
Giải tỏa bỏ giải tỏa theo thế.
ถ้ามันยังค้างอยู่ตรง ไหนลูกก็อีก
Nếu mà vẫn còn treo ở chỗ nào thì hãy lùi tiếp.
ถอยอีก ถอยจากสิ่งนั้นอีก
Lùi từ cái thứ đó tiếp.
ถอยจาก ตัวถอยเองอี
Lùi từ chính cái lùi tiếp.
กถอยแล้วก็ถอยอีก
Lùi tiếp.
ถอยจากตัวถอยเองอี
Lùi từ chính cái lùi tiếp.
ก ที่ค้างอยู่ ทรงอยู่มันก็
Mà nó vẫn đang còn mắc kẹt.
จะ สละตัว สละ
Như thế thì nó xả ly cái xả ly đấy.
สละ ตัวมันเอง
Nó xả ly chính nó.
บานทิ้งบาน
Nở bỏ nở.
คลายทิ้งคลาย
Giải tỏa bỏ giải tỏa.
ทิ้งมาทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ.
มันก็หลุดไปตามนั่น แหละ
Nó sẽ giải thoát theo thế.
ซะเองเรื่อยๆหน่อยแล้วก็ขยันไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันเรื่อยๆ
不断不断就都不要都不要，不乱不乱，
ขยันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่กันเรื่อยๆ
勤快的顾和不顾都顾吧，不乱。
นั่นแหละ ขยันโปรด
勤快的度化。
ต้องขยันไงขยันไม่
勤快
ขยันไม่มันทั้งไม่ถ้าไม่ไม่พร้อมไม่เป็นไรทุกอย่างเรื่อยๆ
顾和不顾都顾，所有的不同。
มันจะดับล้างไปดับล้างไปดับล้างไปดับล้างดับล้างดับล้างไปด้วยกันอย่างนั้นแหละ
同步的行为。
อย่างนี้เรียกว่าจบช่วย
这样的话叫做帮助结束。
ถ้ามันตึงขึ้นมาก็ดำริไปเลยทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งลูก
如果紧绷起来，那么就是丢和不丢都丢。
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็ดำริล้างไปเลยถ้ามันเกิดตึงขึ้นมาเกิดหนืดเกิดเหนียวขึ้นมาเกิดซึมขึ้นมาลูกก็
要的不要都不要有超重啊，
ดำริเลย
重啊，
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งทุกอย่างพร้อมกัน
那就是起念起来丢和不丢都丢，所有共同
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาพร้อมกันเลยทุกอย่างมันก็ดำริอย่างเนี้ยมันก็คลายให้แล้วลูก
所有一起的要都不要，就是这般
มันเกิดหนืดเกิดเหนียวขึ้นมาก็ดำริประโยคไหนมันคลายช่วยก็ดำริประโยคนั้นแหละ
日子紧绷是消散。紧了，那么你就是
ประโยคไหนคลายช่วยหรือช่วยก็ดำริประโยคนั้นแต่ไม่ใช่ดำดำริเพื่อเอามานะ
一句话就帮助你消散。
ดำริล้างดำริดำริทิ้งดำริเอง
不丢的要起念丢，起念本身是
ดำริสละในตัวดำริเอง
起念起念的本身。
ดำริก็ทิ้งกันในตัวดำริเองดำริสละกันในตัวดำริเองไม่ใช่ดำริเอา
企业也是丢掉企业的自身本企业也是放企业本身，不是企业是要，
ไม่ใช่ดำริเอาดำริ
不是企业要企业。
สรุปทิ้งตัวสรุปเองไม่ใช่สรุปเอาตัวสรุป
总结丢掉总结的本身，不是总结要总结。
ตัวจบไม่เอาตัวจบเองตัวจบไม่เอาตัวจบเองมันจึงจะจบจริง
结束不要结束的自身，结束不要结束的本身，这样才能真结束。
จบจริงเนี่ยมันมันไม่ใช่จบในจบ
真正的结束的话，它不是结束就结束，它是结束不要结束的本身。
จบไม่เอาจบเอง ก็เหมือนก็ทิ้งแหละทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งจริง
真正丢丢的话，也是丢掉丢的本身，就是真丢。
ทิ้งจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ทิ้งจากอะไรมันทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งตัวทิ้งเอง
真正的丢，它不是从哪里丢什么，它是丢掉丢自身，丢掉丢本身。
ทิ้งจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ไปทิ้งอะไรทิ้งจากอะไรมันทิ้งตัวทิ้งเอง
真正的丢，它不是丢丢什么或者别人丢，它是丢掉丢本身，
ทิ้งตัวทิ้งเอง ตัวทิ้งหมดตัวทิ้งเอง
丢掉丢的本身，丢也是结束完结丢的本身。
ละจริงๆมันก็ไม่ใช่ไปละจากอะไรละตัวละเองละตัวละเอง
真正的丢，它不是从什么它是放下放本身，
ตัวละหมดตัวละเองตัวละสลายตัวละเอง
放要放，放也是舍掉放本身，
นั่นแหละนั่นแหละเรียกว่าละจริง
这是真放。
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
不要那个不要的本身，就告诉
ก็บอกมัน บอกทุกอย่าง
告诉所有。
บอกทุกอย่างว่าไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
要不要都不要。
บอกตัวมันเองบอกทุกสิ่งทุกอย่าง
告诉本身，也告诉所有一切。
บอกมันว่าไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都不要，
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都不要。